สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเป็ดมีสุขนะครับ ใน อี พี นี้เราจะมาเรียนรู้นะครับ กันในส่วนของอุปกรณ์ เช็คระยะนะครับ ซึ่งอุปกรณ์เช็คระยะในวันนี้นะครับ จะเป็นเช็คระยะบนมาตรฐานของการใช้เลเซอร์ นะครับ มาดูตัวเครื่องกันนะครับ ด้านหน้านะครับของเครื่องนะครับ เขียนว่า Laser Distance Meter สี่สิบ เมตร M ย่อมาจากเมตรนะครับก็คือเช็คในระยะที่อยู่ในขอบเขตของ สี่สิบ เมตรนั่นเองนะครับ ยี่ห้อที่ผมนำมานะครับ UNI-T นะครับ ซีรีส์ ยู ที สามเก้าศูนย์ บี Plus ตัวนี้ เป็นอ่า standard ในวงการเลยนะครับ คือเราจะเห็น ทั่วๆไปเลยนะครับ ใน เว็บไซต์ต่างๆที่ที่นำเข้านะครับ เข้ามาขายนะครับ ในตัวเว็บ แล้วก็ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ย จริงๆหน้าตาคล้ายกันมาก คือเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้แหละ มีเรื่องของ output คำเตือนอะไรต่างๆ คล้ายกันมากนะครับ อ่ะ เรามาดูนะ แบตเตอรี่นะ ใช้ Triple A นะครับ หรือ สาม เอ เนี่ย สองก้อนนะครับ ด้านบนนะฮะ มีช่องยิงเลเซอร์หนึ่งช่อง แล้วก็ช่องที่เป็นกระจกรับแสงจากการสะท้อนกับพื้นผิวที่อยู่ปลายทางกลับเข้ามาในในกระจกตัวนี้เพื่อประมวลผลว่าระยะได้เท่าไหร่ นะครับ มีนะครับวัดระดับน้ำเวลาวางไว้ขอบหน้าต่างขอบประตูนะครับ ว่ามันตรงหรือไม่หรือเปล่าเนี่ย ส่วนใหญ่เขาใช้ตัวนี้กันนะฮะวัดระดับน้ำอ่ะหน้าเครื่องนะครับ ก็จะมีหกปุ่มนะครับ จริงสัญลักษณ์ standard เลยนะครับ ปุ่มอะไรครับ ปุ่มคำนวณพื้นที่บวกลบ จุดที่เรา test นะครับ ปุ่มที่จะกำหนดว่า เขาเรียกว่า วัดตั้งแต่หัวเลเซอร์ หรือวัดตั้งแต่ฐานไปถึงปลายทาง ปุ่ม save แล้วก็ปุ่มเปิดตัวปุ่มปิดนะครับตัวที เพราะว่าปุ่มเปิดเนี่ยเขาใช้ read เลยนะครับ นี่ปึ๊บ กดคำว่า read เนี่ยมันคือเปิดเครื่องทันทีเลยนะครับ หน้าจอนะครับ มีบอกแบตเตอรี่ บอกว่าวัดจากใต้ฐานหรือ วัดจากหัวเลเซอร์นะครับ อ่า ปุ่มตัวนี้เป็นจากจุด A ไปจุด B คือหาระยะใช่ไหมนะครับ ถ้ากดตรงนี้นะฮะ อ่า หา นะครับ เรื่องของตารางเมตร เป็นกว้างคูณยาวนะครับ เนี่ยครับ หาปริมาณลูกบาศก์นะครับ ก็คือหา อ่า เรื่องของพื้นที่ที่อยู่ในในทรงสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมนะ พื้นที่สามเหลี่ยมเนี่ยครับ แล้วก็ บวกลบนี่จะเป็นค่าที่ อ่า เรา test ครั้งแรกนะครับ จะนำมาบวกกับ test ครั้งที่สอง หรือค่าครั้งแรกจะนำมาลบกับค่าที่ test ครั้งที่สอง ตัวนี้นะครับ อันนี้คือ save แน่นอนครับ แล้วก็ปุ่มปิด อ่ะ เรามาลองดูกันนะครับ ตอนนี้เราจะวัดจากจุด A ไปจุด B ก่อน อ่า ผมขออนุญาตวัดจากฐานนะครับ วัดจากฐานขึ้นไปบนเพดานของผม อ่านะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งหก เมตรนะครับ ผมลองกดดูอีกทีนะครับ กดปุ๊บ กดครั้งแรกนะครับ จะมีจุดไข่ปลา มีเลเซอร์ยิงนะครับ กดครั้งที่สองจะกระพริบแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีค่าขึ้นมา เห็นไหมครับ หนึ่งจุดหกหนึ่งหก เมตร จากโต๊ะแล้วผมวางโน้ตบุ๊กเนี่ยนะครับ แล้วก็จากตรงโน้ตบุ๊กเนี่ยขึ้นไปบนเพดานของผมนะครับ มัน หนึ่งจุดหกหนึ่งหก เมตรนะครับ วัดสองครั้งแล้วค่าเท่ากันนะครับ จริงๆก็คือเรามีการ test มาแล้วว่า เอ้ย มันเป๊ะหรือเปล่า มันเป๊ะนะครับ เป๊ะเลยนะครับ ค่าแทบไม่มีผิดเพี้ยนเลย แล้วก็ทางทีมงานนะครับ ลองเอาตลับเมตรไปวัดแล้วก็มั่นใจครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนที่ตรงนะฮะ โอเคครับ ต่อมานะครับ เราลองมาคำนวณตรงนี้นะครับ เป็นนะครับ การคำนวณตารางเมตรนะครับ ปึ๊บ นี่จะเป็นกว้างคูณยาว อันนี้มันจะเอาแนวยาวก่อนเห็นไหมครับ อ่ะ ผมสมมุตินะครับ แนวยาวของผมก็คือ <coughs> ไปที่ด้านขวาของผมก่อนนะครับ อ่ะ พอได้ค่ามาแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนการกระพริบไปอยู่ที่ อ่า แนวกว้างนะครับ กว้างผมลองยิงไปที่เพดาน เนี่ยครับ พอนะครับ เราได้ อ่า กว้างแล้วก็คูณยาวนะครับ มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาดังต่อไปนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า อย่างดู ดูตัวเลขจากหน้าจอเนี่ย อันนี้เป็นตารางเมตรนะครับ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะนำผลตัวนี้ลองไปคูณในเครื่องคิดเลขดูก็ได้นะครับ คือแค่กว้างคูณยาวนั่นเองนะครับ ก็จะได้ผลตารางเมตรออกมาละ ปกตินะครับ ถ้าเรา ถ้าเราใช้ตลับเมตรเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ย ถ้าตัวเลขมันเยอะ หน่วยทศนิยมมันเยอะแบบเนี้ย ต้องมีกระดาษมาคูณถูกไหม หรือต้องมีเครื่องคิดเลข อย่างน้อยๆก็ต้องเปิดมือถืออะ พูดง่ายๆ แต่ไอ้เครื่องเนี้ยคือมันพกไปเครื่องเดียวมันก็จบเลยไหมครับ แล้วหน่วยที่ว่าเนี่ย อ่า อย่างตารางเมตรสำคัญยังไงอย่างเงี้ย มันก็แน่นอนอยู่แล้วครับ คนที่ทำเครื่องปรับอากาศช่างแอร์ เวลาเขาจะคำนวณซื้อแอร์ใหญ่ ใหญ่หรือเล็ก บี ที ยู มากหรือน้อย มันต้องดูตารางเมตรนะครับ เพราะว่า อ่า เรื่องของเครื่องปรับอากาศ เรื่องของแอร์ฮีเตอร์ อะไรต่างๆ พวกเนี้ย มันต้องการพื้นที่นะครับ ถ้านะครับเป็นปกติของของทั่วไปก็แค่วัดจากจุด A ไปจุด B นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการข้อมูลด้านอื่นของห้องเนี่ย มันก็พอมีให้คำนวณ อันนี้เป็นอะไรครับ ปริมาตรนะครับ ก็คือลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์เมตรนะครับ อ่า มันก็จะมีแบบกว้างคูณยาวแล้วก็มีความลึกถูกไหมฮะ อันนี้เป็นสามเหลี่ยมนะ เพื่อนๆก็สามารถลองกันได้นะครับ อืม นะครับ นี่ผมลองเคลียร์ค่าก่อนนะ ต่อไปผมจะลองมาบวกลบดูนะฮะ ผมวัดที่ค่าแรกก่อน ก็คือจากโน้ตบุ๊กผมเนี่ยไปเพดาน หนึ่งจุดหกหนึ่งห้า เมตรนะครับ ผมกดเครื่องหมายนะครับ บวกนะครับ ค่าที่สอง ผมลองบวกเท่าเดิมแหละนะครับ นี่นี่บวกเห็นไหมครับ ตัวเลขนะครับ บวก อ่ะ เป๊ะนะครับ เคลียร์นะฮะ ผมลองค่าที่หนึ่งใหม่นะครับ แต่ทีนี้ก็กดปึ๊บปึ๊บเป็นลบนะครับ แล้วก็ลองยิงไปผนังเพผนังที่อยู่ใกล้ๆเพดานนะครับ ค่ามันจะต้องไม่ใช่แบบเดิมนะครับ นี่นะฮะ ก็ลองลบกันดูนะครับ โอเคครับ ถูกต้องนะครับ ลบแล้วถูกต้องเนาะ อ่า เนี่ยครับ ก็คือบวกกับลบก็ใช้ง่ายแบบนี้นะครับ ส่วนเดี๋ยวมาดูเซฟนะครับ วันนี้ผมกดเคลียร์ค่ามาก่อนนะครับ อ่า ผมยิงไปที่เพดานนะครับ หนึ่งครั้ง แล้วผมก็กดเซฟค้างไว้ เนี่ยครับ จะมีเลขหนึ่งขึ้น ขึ้นเร็วมากเลยเนาะ นะครับ อ่ะ คือเลขหนึ่งขึ้นไปแล้ว เซฟครั้งที่หนึ่ง เซฟค่า หนึ่งจุดหกหนึ่งหก เมตรไว้นะ นะครับ ทีนี้ อ่า ผมก็จะไปยิงที่อื่น อันนี้ครับผมบอกก่อนนะครับว่าทำไมเราต้องมาเซฟผลไว้ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย สมมุติเราดูด้วยสายตาเราเห็นแล้วว่าห้องเนี่ยมันน่าจะสูงไม่เท่ากัน จากพื้นไปเพดานเนี่ย ห้องนี้มัน เอ๊ะ ทำไมมันดูสูงกว่าอีกห้องนึง คือเราไม่สามารถบอกช่างได้ถูกไหมครับว่ามันสูงกว่ากันจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเรา เราอาจจะไม่มี floor plan หรือว่าเราอาจจะไม่มีแบบบ้านแบบตึกนะครับ แต่ถ้าเราใช้เครื่องนี้เราบอกได้ เพราะเราเซฟไปแล้วว่าห้องนี้มันสูงเท่านี้นะ พอเราเดินไปอีกห้องนึง ตึ๊ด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 นะครับ ไปอีกห้องนึง เราก็มาครับ อ่ะ เนี่ยครับ สมมุติอีกห้องนึงสูงแค่นี้ แหม จริงๆผมก็ให้ค่ามันต่างเอียงมากไปหน่อย โทษทีนะ เราก็อาจจะเปิดให้ช่างดูว่า เอ้ย ห้อง ห้องเนี้ยมันสูงที่ ศูนย์จุดสองห้าสาม เมตรนะ แต่เมื่อกี้ที่ผมไปอีกห้องนึง อ่ะ โทษนะครับ กดค่าก่อน เนี่ยครับ เมื่อกี้กดมาดูค่าที่เราเซฟไว้ค่าที่หนึ่งนะ เมื่อกี้ห้อง ห้อง ห้องที่ผมไปสำรวจมัน หนึ่งจุดหกหนึ่งหก เมตรนะ นะครับ ช่างเขาก็จะมีข้อมูลแล้วว่า อ๋อ เออ นะครับ แล้วถ้ามันห้องมันไม่เท่ากันเนี่ย อ่า ทางพี่ออกแบบ อ่า เรื่องของสายสัญญาณ เรื่องของ Data Center ยังไงต่อไปครับ เห็นไหม มันก็คุยกับช่างได้ ได้ต่อนะครับ เพราะบางทีค่ามันเราดูด้วยสายตามันอาจจะ อาจจะไม่ตรงนะครับ ว่ามันสูงหรือมันต่ำกว่ากันจริงๆหรือเปล่า อ่ะ นี่คือประโยชน์ของปุ่มเซฟนะ เอาประสบการณ์มาเล่าด้วยนะครับ อ่ะ ต่อไปก็ง่ายๆครับ ก็คือเวลาเราจะปิดนะครับ เราก็กดตรงนี้ปิดได้เลยนะครับ อ่ะ เพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่มีข้อสงสัยหรือข้อสอบถามเนี่ย สามารถติดตามนะครับ มาคอมเมนต์หรือ inbox ผมได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหา คือคลิปวิดีโอของผมเนี่ยจะอยู่สองที่ก็คืออยู่ใน YouTube กับ Facebook นะครับ ก็สามารถยิงคำถามหรือยิงคำแนะนำมาได้เลยนะครับ ใน อี พี นี้ก็ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ